ไม่ยายคิดถึงลิ้นปี่ คิดถึงลิ้นปี่ตรงนี้คิดถึง คิดถึง คิดถึงลิ้นปี่ นั่นแหละจอนั่นแหละอันแหละถูกแล้วคิดถึงลิ้นปี่ เอาเพ่งไปยายเพ่งดิยายเพ่งเพ่งเพ่งลิ้นปี่ เพ่งที่ลิ้นปี่คิดเพ่งไปที่ลิ้นปี่แล้วนะ นะเพ่งไว้เพ่งไว้จี้ไว้จี้ลิ้นปี่ไว้ นั่นแหละนั่นแหละ ยายก็จิตพุ่งพุ่งแล้วเอาตาจิตจะรุดแล้ว ถูกพอถูกพอเลียพอชักฉากนี่แต่ก็ได้อยู่มันรุดแล้วเริ่มดิวางแล้ว จิตพยายวางแล้ว เนี่ยยายเนี่ย ยายก็จิตวางเลยด้วยเอาเพ่งอีกยายเพ่งอีก วางแล้ววางแล้วอันนั้นอาการจิตวางเองน่ะ รับรู้ว่าอาการจิตวางเองน่ะคือบรรลุธรรมจิตไม่มีเชื้อความหลง จิตไม่มีเชื้อความหลงแล้วมันจะเป็นจิตวางเองทีนี้จะเบาเราเพ่งไหมด้วยจี้ไหม เฮ้ยโล่งเหรอโล่งหมดแหละถ้าจี้ไปที่นี่มันจะโล่งโล่งมันจะแตกโล่งโล่งออกไปเลยทีนี้ พอบัดนี้บรรลุธรรมแล้วก็พอ พ่อใหญ่พอพ่อใหญ่พอเด้อไม่ต้องเพ่งเลยเด้อ บรรลุธรรมเลยเด้อรู้บ่รู้บ่ว่ามันเบาบ่ รู้สึกเบาบ่ ลองนึกถึงลิ้นปี่ดูคิดถึงลิ้นปี่ดูจดจ่อพระประคองมาเฉยๆนี่แหละ จดจ่อพระประคองเบาๆที่ลิ้นปี่นั่นแหละโล่งบ่ โล่งไหม รู้สึกโล่งยัง บ่มีทุกข์เลยจิตบ่มีทุกข์บ่มีหลงเลยทีนี้ความหลงความทุกข์กิเลสจร เดี๋ยวอยู่ไปหลายๆวันเดี๋ยวก็เข้าใจเองดอก อาการกิเลสจรอาการจิตไม่มีทุกข์ นะเขาจะไปไหนกันนั่นนะ ฮะ
บ่ไปไสดอกกับลูกเล่านี่ล่ะ
ว่าจิ โอ้ยเรียกมันนี่ทัว เรียกมาแจกธรรมะ จะเขารุ่นไหนดอกอายุเท่าไรเหรอยาย
โอ้ยเขาก็บ่ทันอายุหลายปานใดล่ะเนาะ
เรียกมานี่ทัวยายเรียกลูกมานี่ดูเรียกหลานมาดู
โอ้ย เรียกเขามาหยัง
เรียกมาแจกธรรม
ให้มันโว้หน่อย
เอา สูตรบรรลุเร็วมันจะได้ไปบอกญาติพี่น้องต่อ เป็นไงเบาไหมพ่อใหญ่เบาไหมตอนนี้ เบาจิตเบาใจดีบ่ ตรงลิ้นปี่จะมองไม่เห็นเด้อลิ้นปี่จะเป็นช่องว่างแหว่งอยู่ ถ้าเราบรรลุธรรมแล้วจิตไม่มีเชื่อความหลงแล้ว นี่จิตก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะรู้ผ่านรู้ว่างโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ย มันจะโล่งเบาสบายทุกข์ก็ไม่มีหลงก็ไม่มีเด้ในจิตในใจนั่น นี่แหละไม่ได้หลอกต้มตุ๋นอะไรดอกก็สัมผัสเองนี่แหละรับรู้เองนี่แหละ ทีนี้ก็หลังจากนี้ไปก็จิตก็อาจจะมีความฟุ้งขึ้นก็มีความคิดฟุ้งขึ้นนะระหว่าง3วัน7วันนี่แหละความหลงจะเพิ่มขึ้นพอเลยจาก7วันไปแล้วความหลงก็จะทุเลาลงทีนี้ความสงบมันจะค่อยเพิ่มขึ้นทีนี้ที่จนกว่าจะครบ3เดือนนับจากวันนี้ไปเนี่ย พอเข้าเดือนที่3เนี่ยจิตจะสงบดีขึ้นเนี่ยความหมายเนี่ย นั่นแหละรักษาจิตไปปกติไปเรื่อยๆนึกถึงลิ้นปี่ไปเรื่อยๆนะอันนี้ มันจิตจะได้เย็นเอาปิดก่อนรอด เอาแค่นั้นเนี่ย ยิ่งแต่ยายบอกว่า